ครับต่อไปนี้จะเป็นขั้นตอนการตั้ง bit rate นะครับผม ก็กด power ค้างไว้แล้วกด feed แช่นะครับ แล้วก็กด feed อีกหนึ่งครั้ง มันจะได้เมนูตามนี้นะครับผม ให้เราเข้าไปที่เมนูที่ 3 นะครับผม ก็คือให้กด 4 ครั้ง 1 2 3 ครั้งที่ 4 กดแช่ครับ เราจะได้เมนูอีกเมนูขึ้นมา ให้เราเข้าไปที่เมนูที่ 1 อันนี้ก็กด 2 ครั้งนะครับ 1 ครั้งที่ 2 แช่ไว้ครับ โอเคครับผม ต่อไปให้เข้าเมนูที่ 2 ครับผม กด 3 ครั้ง ครั้งที่ 3 กดแช่ เราจะเห็นเมนูชื่อว่า Interface Setting คราวนี้ให้เราเข้าที่เมนูที่ 1 นะครับผม กด 2 ครั้ง ครั้งที่ 2 กดแช่นะครับ ทีนี้เราก็จะมีเห็น bit rate ขึ้นมา อันนี้ก็เลือกตามได้เลยครับว่าเราจะใช้ bit rate เท่าไหร่ เช่นตอนนี้มันอยู่ที่เมนูที่ 3 ให้เราก็กด 4 ครั้ง 1 2 3 ครั้งที่ 4 กดแช่ เราก็จะได้ Interface bit rate ตามที่เราเลือกครับผม ต่อไปเป็นการตั้งค่าตัวเมนู Handling ครับผม อันนี้ก็ให้เราเข้าเมนูที่ 3 กด 4 ครั้ง ครั้งที่ 4 กดแช่เหมือนเดิมครับ จะมีข้อมูลตามนี้ก็คือ 1 DHR อันที่ 2 คือ XON อันนี้ก็เลือกได้เลยครับว่าเราจะใช้โหมดไหนครับผม ก็กดตามได้เลย เช่น เราจะใช้โหมดที่ 2 ก็กด 3 ครั้ง ครั้งที่ 3 กดแช่ ครับผม อันนี้ก็เป็นขั้นตอนการเซตค่าเรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้เรามาเช็คดูว่ามันได้หรือยัง กด power ค้างไว้แล้วก็กด feed แช่ โอเคครับ ข้อมูลก็จะได้ตามนี้ ขอบคุณครับ